โอเคครับ เจอกับผมโค้ดแมนเกมเมอร์ในเกม Cyberpunk นะครับ คลิปนี้จะมาสอนเอาดาบ ซามูไร critical 500% นะครับ สอน วิธีการไปเอาตอนที่เราผ่าน quest มาแล้วครับ เพราะตึกมันเข้าไม่ได้แล้ว โอเค อันดับแรกนะครับ เราต้องมี cyberware ชิ้นนี้นะครับ นี่ เส้นเอ็นขาเสริมกำลังครับ มันจะจ้ำได้2ครั้งกลางอากาศ ส่วนอันนี้ซื้อที่ไหนนั้นก็นี่ครับ ร้านหมอ จะอยู่ตรงนี้นี่ Ripper Doc ตัวนี้นะครับ โอเค อยู่ตรงนี้นะ นี่เมืองสุดแรกบนแรกแล้วก็ซูมมาตรงนี้ ปั๊บโอเค แล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ราคาประมาณ 45,000 นะครับ ในการติดตั้ง เสร็จแล้ว เราก็มาตรงอาคารนี้ อาคารจะอยู่ตรงนี้ ซ้ายนี้ นี่ครับ จะเป็นตึกอาสกะ ตึกนี้ มันจะอยู่ นี่ดาดฟ้าเลย เพราะฉะนั้น ทางเข้าเนี่ยมันจะปิดแล้วเพราะมันผ่าน quest มาแล้วเข้าไม่ได้ เราก็ขึ้นมาบนสะพานตรงหน้าตึกก็ได้ครับนี่หน้าตึกตึกมันอยู่นี่ แล้วก็ double jump เกาะรั้วตรงนี้ โอเค ทางนี้เราก็จะเข้าได้ เพราะว่าประตูข้างหน้ามันปิด โอเคครับ เราก็วิ่งมาเรื่อยๆ วิ่งวนมาเรื่อยๆ จนมาถึงทางหน้า ทางเข้า แต่หน้าทางเข้ามันก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติด เพราะฉะนั้นให้เราทำการเรียกรถ เป็นรถยนต์นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมเรียกในนี้มันไม่ออก เพราะฉะนั้นต้องมาเรียกข้างนอกนี้นะ เนี่ยรถมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถ ฟ้า แล้ววิธีการเข้าตึก ก็เอารถไปเทียบกับประตูนะครับ ต้องกะระยะให้ดีๆ โอเค ตัวเราทะลุมาได้แล้วนะครับ มันก็ต้องจอดพยายามจอดให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวเราจะเข้ามาในตึก แล้วก็ ขึ้นไปบนยอดตึก แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ระหว่างขึ้นตึกเนี่ย เราจะเจอไอ้หุ่นนี้นี่ หุ่นรักษาความปลอดภัยครับ โอเค เมื่อเราทำลายหุ่นเรียบร้อยแล้วเก็บของหน่อยครับ เพราะของมันก็ดีอยู่นะ ต่อไปเราก็ขึ้นไปบนยอดตึก โอเคครับ พอเรามาถึงเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราตกมากับแจ็คกี้ ตกมากับคู่หู เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆโดดขึ้นไป ใช้จัมป์ 2จัมป์เข้าไป โอเค โดดไปเรื่อยๆ โอ้ย แสงมันจ้า โอเค เดี๋ยวลองปรับเวลาซิว่าได้ไหม แสงมันจ้าจริงๆเลย โอเค มืดละ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ เราต้องขึ้นไปนู่นดาดฟ้า โอเค แล้วเราก็เตรียมโดดข้ามไป ขึ้นไป นี่ฮะ แล้วมันจะขึ้นมาตรงระเบียงที่เราไต่ได้อยู่ โอเค ขึ้นมาได้ที เสียเป็นบ้า แล้วก็ค่อยเข้าไปในห้อง โอเค แล้วก็ขึ้นบันไดวนตรงนี้นี่ มันจะมีกระจกเลื่อนตรงนี้ มีของอะไร เปิด แล้วก็ไปด่านฟ้า ในช่วงแรกที่เราเล่นเนี่ย มันจะเปิดไม่ได้เพราะว่ามันโดนล็อกทั้งตึก ส่วนนี้มาเจอแล้วในที่สุด นี่เลย คาตานะซาโตริ โอเค แล้วเราเก็บ อันนี้มีของอะไรด้วย ข้อมูลลับ เดี๋ยวเรามาดูค่าของดาบกันนะครับ ว่ามันดีแค่ไหน โอเคนี่ ชิปทองเลยครับ เป็นเอกลักษณ์ ใส่เลยทันทีครับ ดูนะครับว่า damage 492 อันนี้เดิมๆเลยนะ เสร็จแล้วก็ความเสียหายก็ประมาณ 60-80 โอกาส critical 6% แต่ความเสียหาย critical คือ 500% ก็ตามคลิปที่ช่วงแรกที่ทำให้ดูนะครับว่า damage มันเท่าไหร่ โอเค ส่วนทางออกก็โดดจากตึกเอานะครับ โดดลงน้ำ โอเค ส่วนจะลงจากตึกยังไงนั้น ก็เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ นี่ มันต้องมุมนี้ ขึ้นรั้วดีๆ คือมันจะเห็นเนี่ยข้างล่างอ่ะมันจะเป็นน้ำถ้าตามแมปนะ เนี่ยเราจะโดดมาให้ลงบริเวณน้ำ เพื่อที่เราจะไม่ตายเพราะถ้าเราโดดลงปูนตายแน่ โอเคครับ วิ่งให้ไวที่สุดนะครับแล้วกระโดดปลายทางแล้วจ้ำเลยทันที แล้วตัวมันจะพุ่งออกมานะครับ ก็ใครที่ลองโดดแล้วก็สู้ๆนะครับ <laughs> รู้เลยครับว่าตายหลายรอบแน่นอน โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับขอบคุณมากครับ